มา มีงบมา หมื่นสองนะครับ เอ้า อะไรวะ เฮ้ย กำลังจะกดปั่นเศษออกนะคุณผู้ชม แม่งคลิกเดียวลงเลยนะ ห้าตัวนะครับ แต่ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะ เฮ้ย แม่งบ้าไปแล้ว คลิกเดียวฟรีเกมแม่งลงเลยนะ เออ เฮ้ย เอาวะ ไดโนโซกนานๆมาทีนะครับ อืม เสียดายไม่ได้ไดโนเสาร์คอยาวนะ โอเค บวกฟรีเกมอีกสองรอบนะครับ อันนี้คือของฟรีเลยนะ เท่ากับลงทุนแค่ร้อยเดียวเองนะ ถ้าเกิดว่ามันแตกนะครับ โอ้ อันนี้ผมเล่นเช้าๆเลยนะคุณผู้ชม แปดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ยังบวกฟรีเกมเรื่อยๆนะ โอ้เสียดายไม่ได้ตัว A แถวแรกนะครับ อือหือ ตอนนี้เริ่มมาแต่รอบหมุนแล้วนะ เงินเริ่มไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ยังบวกรอบอยู่นะ ตัว J ไป โอ้โห ไม่ได้ บวกอีกสองรอบนะครับ ตอนนี้คูณสิบเจ็ดนะ มันไม่มีตัวเข้าดีๆเลยนะ เอาบวกมาอีกสามไว้เฮ้ย เฮ้ย จะบวกแต่รอบไม่ได้นะ บวกเงินมาให้ด้วยเว้ย เฮ้ย <laughs> มันบวกแต่รอบอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ เอา มา บวกเข้ามา โอเคได้อยู่ แปดพันแปดร้อย นะครับ เอ้ยคลิกเดียวแม่งเลิกได้เลยคุณผู้ชม สวย โอเค นกโดโดมาช่องสองโอ้โหไม่ได้นะ โอเคได้มาอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชม มันคลิกเดียวจริงๆนะ โอ้แล้วมันยังบวกรอบต่อเนื่องนะครับตอนนี้นะ มา อีกไหม มาอีกหรือเปล่า โอเค หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับได้มา ยี่สิบหกหมุนฟรีนะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นการคลิกเดียวลงนะครับ โอ้โห เหลือเกินนะ ทุนมา หมื่นสองพัน นะครับตอนนี้มีกำไรอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน กับอีกสามร้อยนะเลิกครับผมคลิกเดียวก็เลิกเลยนะไม่ต่อนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ไงผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่องผมด้วยแล้วกันนะเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
I'm sorry if I seem uninterested or I'm not listening or I'm indifferent. Truly, I ain't got no business here, but since my friends are here, I just came to kick it. But really, I would rather be at home all by myself, not in this room with people who don't even care about my well-being. I don't.